อ๋อค่ะท่านผู้ชมน้องอูเอาพี่
ครับ
โอ้
ได้เลยพี่
เอาเลขพี่ออกพะนะ
ครับ
ออกเท่าไหร่
หกเจ็ดครับ
ออกเท่าไหร่ โอ้หกเจ็ด
หกเจ็ด ป้าดเสี้ยนเลขประจำตระกูล โอ้ ทีมนำเชียร์
จะมาจากโรงเรียนเนาะครับ
เอาสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ เอาเลขบักลาออกอีหลีบ่
บอกครับเจ็ดหกครับผม
เตี้ย
โอ้
เลขอายุเพิ่นบ่
ครับ
ที่เพิ่นเสียชีวิตนะ
ครับ
ปู่คือย่าก็ล่ะ
อันปวด
โอ
ปู
้
ครับ
โอ้เลขเข้าช่องหลายเด้อหำ
แม่นครับเก้าสำนักเลยครับ
ป๊าด
เก่าสำหรับอู๋นำไชย
คือ เอฟ ซี เพิ่นว่า อันนำเชียร์ เอิ้นน้องอูมาเฮ็ดคลิปแหน่เพราะว่า บางเที่ยดวงเพิ่น
อ่ะ
อ่าสิอั่น เลขแม่น
แม่น
ครับ
แม่นอีหลีคือเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นเว้าอีหลีเนาะเฒ่าเพิ่นส่ง LINE มาบอกอีก
เก้าสำนักป้าตัว
เอฟ ซี ค่ะ
ก็ติดไว้เด้อครับผม
เอ้า คือว่ามี ประจำตระกูลอีก
มีที่เด็ดแล้วครับ มาเส้นตัวกันนะพ่อใหญ่
ค่ะ
เส้นตัว
ใช่ล่ะพุ่นพ่อใหญ่
โอ้ นาง acting ขนาดเลย
ใส่ของพ่อใหญ่เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันนะหำบัดนี้
ของพ่อใหญ่สิครับ
ใส่ดู
อ๋อนี่เด้
ใส่ค่ะท่านผู้ชม
สูตรคำนวณพ่อใหญ่ใช้
มาเบิ่งของ เลขของพ่อใหญ่เนาะครับ
อืม
พ่อใหญ่
มันหลายสำนักนะครับ ก็เลยได้เลื่อนหลายครับ
แล้วนี่บ่
ค่ะ
นี่ครับ เน้นให้พร้อมครับ
ใส่ดูพ่อใหญ่
นี่ครับ
โอ้ ให้บนลงล่างตัวนี้
โอ้หกเจ็ดเลยดินี่
ครับ หกเจ็ด
โอ้
บ่บ่หลายหางบ่หลายหาง
ครับเน้นให้พร้อมครับ
งวดเก่า โอ
อืม้
พ่อใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
สูตรคำนวณ
แต่ว่าเพิ่นให้บนลงล่างเนาะ
ครับ
แม่น สูตรคำนวณพ่อใหญ่
ไสมีอีกไสของน้องพี่คือว่าแตก
ของพี่
ของน้องพี่เห็นบ่ครับ
อืม
นี่เด้
นี่ครับ
เอา
ของน้องพี่หกเจ็ดครับ
พี่น้องเบิ่งตัวหนังสือโลด <laughs> ปานสร้าง
<laughs> เอิบหกเจ็ด
ครับ
เลขอายุยายน้องพี
ครับ
เพราะน้องพี่ว่าปู่เด้
อืม
ครับ มื้อนั้นได้ยินว่าแม่ใหญ่เนาะครับ
โอ้ โอ้น้ำชัยก็ได้เขียน
<laughs>
น้องยาครับ
เอา
ที่จริงเลขเลขเลขน้องพี่มีสะสี่คู่เท่านั้นเด้หนึ่งสองสามสี่นะ
น้องยา ครับ
อันนี้เพิ่นเขียนตัวกลับมาให้พี่น้องเนาะ
ครับ
โอ้เลขของพี่
ค่ะ
โอ้
ป๊าดเลขปู่สารคามก็เข้าเด้
ครับปูสารคาม
ค่ะ
เด้
นี่ครับ
ป๊าดปู่สองแปดค่ะ
เลขฝันครูจันทรนี่เด้โอ
ครับ จันทร
อื้
เต็มเต็มเลยครับ
ม
สองแปดครับบนเลย
พี่น้อง อ่าถ้าตัดเลนเนาะ
ครับนี่ครับ
ครับผม เพราะว่าเลขความฝันมันเป็นเลขคำนวณตัดเลน
บ่แม่นอันนี้สอนสอนลูกแน่นี่เลขประจำวันเจ้าต้องขีดนี่อีกพร้อม
ครับ เลขประจำวัน
เต็มเต็มเลยนี่
ค่ะ
ครับ เขา
อันนี้เลขน้องแมวบ่เข้านะครับ
เลขออกยังก็คือเจ็ด แปดสองบ่
แม่น
แม่นครับ
กับ
ข้างล่างออกหกเจ็ด
ข้างล่างออกหกเจ็ด
หกเจ็ด เต็ม
นี่
โอ้
เต็ม
เอาเขียนนี่นำแหน่
แปดเจ็ดสองหกเจ็ด
เขียนตรงพี่มันจั่งค่อยแบบว่าเราจั่งค่อยอั่นนั่น
เห็น
อืม
ตัวใหญ่ๆเนาะครับ
แปดเจ็ดสอง หก เจ็ด เอา โอเคเจ็ดแปดสองตัวที่ครับ เจ็ดแปดสอง
อืม
ครับ
เอ้ามีไผอีกบัดนี้ปู่ลึกลับคือว่าเข้าคักแท้เมื่อวานนี่
ว้าย ปู่ลึกลับครับโค้งสุดท้ายพร้อมครับ
ไสล่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โค้งสุดท้ายปู่ลึกลับ เจ็ดหก เจ็ด
เอ้าว่างหันนี่แม่ที่ว่าปู่
อ๋อที่ว่าปู่ม่านย้ำคักๆให้
อ๋อ
โอ้
ย้ำคักๆเนาะครับ นี่ครับ ระวังหกเจ็ดครับ
เลขระวัง
ป๊าดปู่แหม
ถูกตรง
ตรง
อืม
ครับผม
อันนี้ตรงเป๊ะอีหลีแปดสอง
เอาเบื้องหน้าน้องพี่กันนะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมมีอีกบ่อันเลข
ว้าตัว พระอุบลนี่เด้
พ่ออุบล โอ้
นี่เด้
เต็มเลย
เนาะหลวงพี่ว่าเต็มเต็ม
อุบลพร้อม
ครับ
วิ่งบน
วิ่งบนแปดอีก
แปดครับผม
วิ่งบนแปด
จับ
จับคู่แปดสองตรงๆ
ครับ
อืมพออุบล
ป๊าดเข้าตั้งหลายสำนัก
มาแล้วมาแล้วเป็นเสียง
เข้าหลายสำนักกว่าพ่อกับแม่อีก
เสียงเพิ่นม่วนบ่โอ้
แม่นครับคือยังหมอลำนี่แหละครับ
โอ
<laughs>
้
โอ้
เจ็ด
ปู่สารคามนั่นเขาเนี่ย
ครับ ปู่สารคาม
เรือข้ามมีสองใบเนาะ
ค่ะ
ยังมาอีกอยู่เนาะครับ
อาจารย์พานทองเลขติดบนมาอีหลีเถาะ
สองแปด
หกเจ็ด
ค่ะ
นี่
เข้าคูทางดินั่นน่ะ
ครับ
นี่เด้
ค่ะ
บนบน
ครับ
เลขออกเจ็ดแปดสอง
ครับ
ล่างออกหกเจ็ดน้องพีเต็มเต็ม
หกเจ็ด โอ้ย น้องพี่
ค่ะ
ครับ เอาเดี๋ยว อ่ะมาตามกันต่อเนาะครับ พี่น้องเนาะครับผมกับแนวทางเลขน้องพี่ฝันต่องวดใดจังใดกับอย่าลืม
ครับ
เลขดับเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขดับพอบ้านผือ ดับล่าง เอาอยู่บ่
พันมาคอยอยู่
เอาอยู่บ่มีหกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เอาอยู่ครับผม
แปดสอง
เขียนเลขให้เพิ่นแหน่ออกตัวใด
ครับ
งวดเก่าเนาะครับ
งวดเก่าเจ็ดแปดสองหกเจ็ดนี่เอาอยู่แล้วครับผม
ครับ
เลขดับเพิ่นขึ้นบน
อันนี้ของปู่กับเขาเด้
ครับปู่
เนี่ย
คู่จันทรมึงเนี่ย
สารคาม
ตัวเก่า
อันนี้เลขฝัน
งวดเก่าเนาะครับ
งวดเก่านี่แหละครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ อู๋นำไชยสิตามให้หมดเลยเด้อครับ
เดี๋ยวเด้อปู่ลึกลับอู้
ยังเข้าอยู่ครับคันกลับเนาะครับเจ็ดหก
อื ม
หกเจ็ด
เดียวกัน
ค่ะ
ที่ไปตาม
เจ็ดหกเจ็ดหก
เต็มเต็มเลยครับผม
ป๊าดพ่ออุบลแม่นี่แม่
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่คำนวณ
พ่ออุบลมีแค่สามคู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วิ่งแปดอีก เนี่ย
แปดสอง
ป๊าดแปดสองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย
สุดยอดเลย
ค่ะใส่ละของพ่อใหญ่
นั่นของพ่อใหญ่ติครับ
ผมพ่อใหญ่อยู่เดียว
ค่ะ เอาเก็บเก็บเก็บบัดนี้เก็บบัดนี้
ครับ
ของน้องพี่อยู่ไสบัดนี้ป๊าดพ่อเอกประจำตำแหน่งค่ะท่านผู้ชม
พี่ครับ ครับ สองพัน
ห้าสามศูนย์ห้าสามสามศูนย์
ครับ
ห้าสามศูนย์ตรงๆ อันนี้ไล่ย้อนหลังให้พี่น้องฟังเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องพี่มาอีกว่านี่หกเจ็ดตรงๆค่ะท่านผู้ชมหกเจ็ดตรงๆ
โอ้
ครับ
ค่ะ หกเจ็ดตรงๆค่ะท่านผู้ชม
หก
เจ็ดแปดสองเขียนไว้หัวข้อจั่งซี้เนาะค่ะ พี่น้องก็จั่งค่อยสิรู้ว่าเลขออกตัวใดคันเอามาลี้ไว้จั่งซี้เพิ่นสิว่าอ่าเลขเซียนเขียนไว้ค่ะ
ครับ
เอาให้เทิงๆแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
หกเจ็ด
จั่งค่อยแบบว่ารู้ว่าเลขมาตัวใดค่ะ
ที่ มีสามหางเท่านั้นได้อครับผมตัวกลับไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
สามสี่หางครับ
พี่เนาะครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ มีตัวใดให้อ้ายละมื้อ
พ่อใหญ่ก็คักคือกันบัดนี้
งวดต่อไป
นี่ก็คัก
โอ
โอ้
คือกัน
้ แต่ว่ามี
เงียบๆ
เอฟ ซี เพิ่นโทรถามอยู่เดะว่าน้ำเชียให้ไปตามพ่อใหญ่ให้แหน่
ครับ
ค่ะ ให้ไปตามพ่อใหญ่น้ำเชียก็เลยว่า เอาจั่งซี้พ่อให้ไปเบิ่งน้องอูเด้อเพราะว่าน้องอูลงพ่อใหญ่
ครับ
เพิ่นก็สิไปอยู่เดะข้อยว่าเพิ่นสิได้อยู่
ครับ เลขพ่อใหญ่เนาะครับ
ค่ะ
เน้นให้พร้อมหกเจ็ดครับ
เพิ่นว่างวดก่อนพ่อใหญ่ว่าห้าสามเพิ่นไปเห็นในเลขตาราง
โอ้
ค่ะท่านผู้ชม
ที่จริงมันจะสี่หาสาม
นี่ครับ
อืม
ที่เด็ดครับ
ที่เด็ดค่ะท่านผู้ชม
งอน้อยๆครับ
ที่เด็ด ตามกันต่อครับผมงวดวันที่
เอา น้องอูมานี่ มาเบิ่งมาทางนี้
ครับ
นี่ออกนี่รุดตอนนี้ได้แล้ว
เบิ่งแม่จับกล้องเด้อ นี่แม่จับกล้องจับพ่อใหญ่จั่งซี้
ครับ
อ่าสอนไปนำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องมือสั่นจั่งซี้นี่ๆๆนี่น้องสิเป็นจั่งซี้
พี่มัน อยู่ข้างๆว่าใหญ่แล้ว
ครับ พี่มาเพี้ย
นี่
เปลี่ยนแล้ว
ตัดออกมา
เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี
เพิ่น
คำนวณแล้วกันจะปล่อยไปอีกดอก
ครับอู๋นำไชยจะตามให้คือเก่าเด้อครับ
อืม
ค่ะ
ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ
เลขคำนวณ
แนวทางดีๆครับผม
ป๊าดไผสิคักกว่ากันสองคนนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เสียไล่กับเสียไล่เนาะครับ
ค่ะ
โอ้ จกถุงพร้อม
ไปได้
กอดกันกับพ่อใหญ่ดู
ไปได้อีปูมาเดี๋ยวมาจับ
เออโว้
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเป็นกำลังใจให้น้องอูกับ อ่าสำลิด
ทิศพารวย
พารวย
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม